ฉันสงสารน่ะมันไปยาก ยุคนี้เป็นยุคอะไรยุคที่คนอย่างฉันมีชื่อเสียงอย่างนี้มีหน้ามีตามีกินมีใช้ไม่ได้ยากจน ฉันยังบ่นแล้วกูเหนื่อยกับการทำมาหากินจริงๆแล้วคนอื่นล่ะที่ฉันเจอคนอื่นที่ฉันพบฉันคนติดดินนะ ฉันบอกเลยว่าชีวิตไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิดนะอย่ามาคิดนะมีกินมีใช้กูไม่เชื่อ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกูว่าแย่แล้วชั่วโมงนี้ ฉันว่า รับความจริงเถอะค่ะว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดแล้วต้องช่วยกันแล้วค่ะตอนนี้ได้ไม่โทษนะคะว่าเราไปฟังเข้าฟังใครอุปสรรคมันไปโอ้ไร้สาระเดี๋ยวไม่โจมตีเดี๋ยวไม่โทษใครค่ะ เดียนโทษพวกเราอะค่ะทุกคนที่กำลังนั่งชมเดียนอยู่ตรงเนี้ยจำนวนเยอะ เริ่มคิดถึงเพื่อนร่วมชาติหรือเปล่าคะ คิดถึงความสะดวกสบายและความสุขของตัวเอง มีสิบบาทสักบาทสองบาทเผื่อคนอื่นก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ใช่หรอคะ ทำได้ง่ายค่ะซื้อของไทยค่ะ ช่วยเหลือคนแถวว่าบ้านใกล้ตัวค่ะ จะเดินไปห้างซื้อข้าวสารกิโลหนึ่งลองเข้าไปดูในแอปต่างจังหวัดสิ เขาขายข้าวอ่ะ ตามต่างจังหวัดมี ซื้อของที่จำเป็นน้ำปงน้ำปลาอุดหนุนของท้องถิ่น เรียนส่งเสริมให้เป็นแบบนี้ค่ะ อีกของอื่นกินนอกบ้านคุณก็ต้องกินเพื่อสังคม ใครจะมานั่งดักดานนั่งอยู่ในตู้แห่งความยากจนและซึมเศร้า มันก็ต้องออกไปกระดีกระดานอกบ้านทั้งนั้นเดียนเข้าใจค่ะ แต่ทำบ่อยมึงก็ฉิบหายนะชีวิตมึงก็จะไม่เหลืออะไรแดกนะ ไม่ได้ คุณจำเป็นจะต้องประมาณตนเอง ปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งความลำบากที่สุดเจนพูดเลย แววมันมาตั้งแต่ต้นปีโรคภัยไข้เจ็บก็มาจ่อหายนะก็เริ่มจะมาดิว่าไม่ใช่ปีแห่งความง่ายได้ต่อไปน่ากลัวมาก ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในความสงบราบคาบไหมเด้งหัวก็จะมีแต่เรื่องอีก ลำบากลำบนไหนจะโรคภัยไข้เจ็บไหนจะภัยธรรมชาติและไหนจะเรื่องพฤติกรรมการเมืองการปกครองของพวกเราที่มันแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายแบ่งพวกแล้วไม่เข้ากันสักทีนึง เลือกกันจนตายก็ผสมอยู่นั่นผสมไม่เข้ากันผสมบ้าอะไรไม่รู้ผสมแล้วตีกันตลอด ยิ่งผสมยิ่งชิบหาย เล่นงง เล่นงง เมื่อไหร่คะ ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความสงบ เมื่อไหร่คะคนไทยจะมองอะไรอย่างคนที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ในหัวอกและวิถีของความเป็นคนไทยด้วยกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย หยุดโลภเถอะค่ะ หยุดกอบโกยเถอะค่ะ การเป็น opportunist ฉกฉวยแต่โอกาสเพื่อความมั่นคงกับกระเป๋าตัวเองพวกพ้องตัวเองต้องหยุดค่ะ แล้วก็คนที่เขาตั้งใจจะทำอะไรเพื่อแผ่นดินเพื่อชาติก็มี มองเขาสิคะ อย่ามองแบบอคติ มองดีบ้างก็ได้ อย่างคุณมองเดียนในจอเนี่ย อีนี่บ้านะ อย่างนั้นอย่างนี้ คุณกำลังมีกิเลสนะคะ เพราะคุณมองคนอื่นในทางลบ คุณมองนิดหนึ่งสิคะ เออ เจ็ดสิบกว่าเขายังสวยเนาะ เนี่ยเขายังนั่งไลฟ์ได้คนดูตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้เขาเก่งเนาะ ถ้าคนแก่อายุเจ็ดสิบกว่าสนุกสนานกับโซเชียลมีเดียและแบ่งปันความคิดเห็นแบบนี้กับผู้คน แล้วเดียนไม่ได้กำลังใส่ร้ายป้ายสี แต่เดียนกำลังจะมองและบอกให้ทุกคนเห็นถึงความจริงอีกมุมหนึ่งที่เดียนมอง เดียนพูดผิดเดียนขออภัย แต่ถ้าคุณเห็นเหมือนเดียนช่วยเอาไปนะคะ แล้วแก้ไขให้สังคมไทยดีขึ้นค่ะ เดียนต้องการแบบนี้ วัตถุประสงค์ที่เดียนนั่งพูดทุกวันทุกวันเนี่ยเดียนไม่ได้กำลังต้องการเรตติ้ง คุณไม่ต้องมาเรตติ้งอะไรกันเดียนไม่ได้เงินสักบาทนึงเรตติ้งหาเหวอะไร ก็บอกเนี่ยคนตามเยอะมึงจะได้เงิน กูไม่เห็นรู้เลยกูจะได้อะไรตรงไหน สินค้ามา tie-in มาวางมานั่นมานี่ โอ้ย ไม่มี เนี่ยนั่งกินกับข้าวเนี่ยทำเองเดี๋ยวก็ไปยืนล้างหม้อล้างไห จริงค่ะ เน้นฝากคุณทุกคนนะคะ พรุ่งนี้จะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการทำมาหากิน หลายคนไปทำงาน เดียนไม่ทำค่ะ เดียนพักดูแลสุขภาพช่วงนี้ เดียนจะไม่ทำอะไรค่ะ นะคะ ค่ะ เดียนจะพักสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเดียนกำลังมองว่าเดียนจะทำอะไรง่ายๆที่บ้าน เดียนไม่อยากเครียดอีกแล้วกับชีวิต เพื่อนฝูงก็บอกว่าไม่มีกินเหรอ ติดหนี้เหรอ เดียนก็มีความรู้สึกเดียนอยากทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมอย่างจริงๆจังๆ ไม่ใช่ทำเพื่อเงินจำนวนหนึ่งวันต่อวันวันต่อวัน อืม ไม่นานก็ตายแล้วคนเรา เวลาที่จะอยู่ในโลกใบนี้ก็ไม่ได้เยอะ ถ้าเดียนไม่เร่งที่จะทำอะไรก็ตามที่ให้เดียนมีความภาคภูมิใจ ในลมหายใจสุดท้ายที่เดียนจะจากโลกนี้ไปเดียนคงเสียใจค่ะ เดียนไม่อยากก่อนตายคิดว่าไอ้นั่นกูก็ไม่ได้ทำไอ้นี่กูก็ไม่ทำทำไมไอ้นั่นกูลืมไอ้นี่กูไม่ทำ เดียนจะไม่เป็นแบบนั้น กระตือรือร้นนะคะ แอคทีฟค่ะ เรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่ะ ขยันและอดทน ความสำเร็จต้องเป็นของเราค่ะ วันนี้เดียนนั่งคุยกับคุณทุกคนนานมากนะคะ เดียนรบกวนเวลา แชร์คลิปนี้ได้ค่ะ กดไลค์กดติดตามและกดแชร์ แล้วเข้าไปดูในโปรไฟล์เดียนนะคะ เดียนทำมาหากินค่ะ สนับสนุนกันได้เดียนก็เป็นคนไทยนะคะ อุดหนุนคนไทยสิคะ เดียนฝากด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในปีใหม่นี้นะคะ ตลอดปีนี้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดสมปรารถนา และขอให้พวกเรารวมพลังกัน ก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนที่ด้อยกว่าเรา คนไทยด้วยกันนะคะ เราไม่ทิ้งคนไทยไว้ข้างหลังค่ะ เราไม่เอาเปรียบคนไทยด้วยกันค่ะ และไม่ฆ่าคนไทยด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ